โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย วันนี้เรากลับมาแล้วกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Blizzard Adventure ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปของตัวละคร Super heart เป็นตัวละครจากภาคฮีโร่นะซึ่ง Super heart เนี่ยที่ว่าหลายคนเรียกกันว่า DO นะครับ ก็เพราะว่าเขามีเสียงพากย์ในภาษาญี่ปุ่นของเขาเนี่ยจะเป็นเสียงพากย์ของคนที่พากย์ DO นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนจะไปเรื่องอื่นใดนะครับ ตัวนี้มี skill active ซึ่ง active skill มีเสียงพากย์แต่ เซิร์ฟเวอร์ GB ไม่มีเสียงพากย์ญี่ปุ่น ไม่มีเสียงพากย์เซิร์ฟเวอร์ GB ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ GB เกลือเรื่องนี้นะครับ มันจะไม่ได้เสียงพากย์กับการเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยมีเสียงพากย์ DO ซึ่งผมถือว่าแม่ง เปิดได้มาไม่คุ้มเลยอ่ะ ผมอยากได้ DO ส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็เพราะว่าไม่ใช่มันเก่งหรืออะไรครับ ผมอยากฟังเสียงพากย์ในเกมนี้ แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ของผมเซิร์ฟเวอร์หลักมันไม่มีเสียงพากย์ DO เลยเป็นหนึ่งสิ่งที่ผมผิดหวังมากนะ อะไรวะทำไมเซิร์ฟเวอร์เขามีเสียงพากย์เซิร์ฟเวอร์เราไม่มีเสียงพากย์น่าจะเลี่ยงลิขสิทธิ์เลยสักอย่างน่าจะประมาณนั้นนะแต่ก็นั่นแหละครับ ไม่เป็นไร เรามาเน้นดูความสามารถก็ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวละครของ Super Heart ในเกม Dokkanbattle เนี่ย เป็นตัวละคร key หลักในการจัดทีมตัวร้ายจากภาคฮีโร่มากๆนะครับ ไม่มีเขาทีมตัวละครตัวร้ายจากภาคฮีโร่จะไม่เก่งเลย ดังนั้นเนี่ยมาลองดูกันว่าความสามารถมีอะไรกันบ้างนะฮะ ความสามารถผู้นำเนี่ยจะนำให้กับทีมดานบอลฮีโร่แล้วก็ทีม Time Traveler นะครับคิบวก3ทุกอย่างบวก 170% แล้วก็จะนำเพิ่มเติมอีก 30% นะครับให้กับตัวละครที่อยู่ใน cat ของ Crossover ผมถึงบอกไงว่าเป็นตัวละครตัวร้าย ที่จัดทีมฮีโร่ได้แบบ เป็นตัวหลักเลยอะเพราะว่าแค่ผู้นำก็นำได้เต็มที่แล้วนำทีมตัวร้ายจากภาคฮีโร่ 200% นะครับดังนั้นเนี่ยดีนะฮะส่วนท่าไม้ตายนะครับ Gravity Fist นะจะเป็นการเพิ่ม ATK Defense 1 turn แล้วก็ตี Immense Damage พร้อมกับมีโอกาสในการ stun ที่ Medium Chance โอกาส 30% นะครับผมนะเดี๋ยวนี้ตัวฮีโร่นี่คือตี Immense หลายตัวมาก หรือมันตี Immense มาแต่ก่อนอยู่แล้ววะผมจำไม่ได้นะ เพราะว่าปีนี้ตี Immense กันตัวใหม่ๆที่ไม่ได้เปลี่ยนร่างตี Immense หมดเลยอ่ะ นะครับถือว่าเจ๋งมากนะฮะแล้วก็ความสามารถ passive มาลองดูกันนะฮะ passive จะมี ATK Defense ตั้งต้น 150% นะครับ แล้วก็จะบวก ATK Defense อีก 50% เมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายนะครับ แล้วก็ Super Heart จะมีการติดการ์ด All Attack มาให้นะครับ เป็นเวลา 5 turn นับตั้งแต่เริ่ม turn ในร่างต้นนี้นะครับ 5 turn แรกมีการ์ดติดตัวมาให้ นับว่าดีจะได้แบบพอเอาตัวรอดแท้งอะไรได้หน่อยนะครับ แล้วก็ความสามารถต่อไปเนี่ยจะได้ Defense 50% ใน turn เดียวกันนะครับเมื่อการ์ดทำงานก็คือเมื่อโดนโจมตีแหละนะถ้าโดนโจมตีเมื่อไหร่ก็คือจะได้ defense อีก 50% ด้วยโดนตีเสร็จตัวเองถึกขึ้นนะครับประมาณนั้นนะเป็นสายรับตีนั่นเองนะครับส่วนความสามารถต่อไปนี้ผมคิดว่าเป็นความสามารถหลักสำคัญเลยที่ว่ามันเก่งมากในทีมตัวร้ายจากภาคฮีโร่ก็คือมันจะ sup ให้กับตัวละครตัวร้ายนะครับตัวละครตัวร้ายทุกตัวเนี่ยคิบวก1 ATK Defense บวก 30% เป็นการ support นะครับแล้วก็มันจะทำการ support เพิ่มเติมนะครับคิบวก2พร้อมกับ ATK Defense บวก 20% นะครับให้กับเพื่อนของเราทั้งหมดเลยแล้วก็มียังไม่หมดนะยังมีโอกาสในการ stun ศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับโอกาส stun ศัตรูทั้งหมดเลยที่ Medium Chance นะครับถ้าหากว่าตัวละครเพื่อนของเราใน turn ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวละครตัวร้ายนะครับผมที่ติดใน cat crossover มาเลยเป็นที่มาว่าทำไมมันถึงเล่นในทีมฮีโร่ตัวร้ายได้ดีมากเพราะว่าเล่นในทีมฮีโร่ตัวร้ายอ่ะดราก้อนบอลฮีโร่นะมันสามารถ support ให้ทีมได้คิบวก3 ATK Defense 50% นะครับ support คิ3 ATK Defense 50 อ่ะ คือแม่งเป็นตัวละครหลักสำคัญเลยใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอเปรียบเทียบกับตัวของคูลเลอร์แดง EZA ได้อยู่นะครับอย่างคูลเลอร์แดง EZA เนี่ยมันเป็นตัวละครสำคัญในทีม Terrifying Conqueror เลยซึ่งผมก็คิดว่า Super Heart ตัวเนี้ยก็เช่นกันแต่ว่ามันจะเป็นแบบหัวหน้าตัวหลักตัวโจกนะครับในทีมนี้มากกว่านะในทีมดราก้อนบอลฮีโร่ประเภทตัวร้ายนะครับเพราะว่าประเภทตัวดีก็เป็นอีกทีมนึงไง คือทีมดราก้อนบอลฮีโร่มันจะแบ่งอยู่2ฝ่ายแหละก็คือฝ่ายตัวดีฝ่ายตัวร้ายตอนนี้มันสามารถจัดได้2ฝ่ายแล้ว ความสามารถ skill active เนี่ยครับผมของ Super Heart นะครับเงื่อนไขในการแปลงร่างเป็นร่างอีกร่างหนึ่งของ Super Heart เนี่ยมันจะมีอยู่2เงื่อนไขในการกด Active นะครับสำหรับ skill Active เนี่ยเป็นการแปลงร่าง สำหรับความสามารถ Active จะเป็นการแปลงร่างไปอีกร่างหนึ่งนะครับซึ่งเงื่อนไขในการใช้งานเนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบรูปแบบที่1ก็คือสามารถใช้ได้นะครับหลังจากผ่านไป3 turn ถ้าหากว่า คุณ มีตัวละครตัวร้ายใน turn ทั้งหมดนะครับถ้ามีตัวละครตัวร้ายใน turn ทั้งหมดเนี่ยแค่3 turn ก็สามารถกด Active แปลงร่างได้เลยซึ่งก็ถือว่าง่ายดายมากเพราะตัวมันเองมันเหมาะกับเล่นในทีมตัวร้ายจากภาคฮีโร่อยู่แล้วอะนะ ไม่น่ามีใครใช้ตัวดีเป็นหนึ่งใน turn ของ Super Heart หรอกมั้ง นะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเงื่อนไขแรกก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับง่ายๆด้วยนะแต่ว่าเงื่อนไข2เนี่ยเป็นรูปแบบที่ว่าเผื่อใครไม่ได้จัดเป็นทีมตัวร้ายล้วนแบบมีตัวละครตัวดีคอยผสมอยู่บ้างเนี่ยก็สามารถแปลงร่างได้เช่นกันแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยจะแปลงร่างได้ยากหน่อยก็คือผ่านไป5 turn แล้วก็ตัวละครเนี้ยโดนเตะมาแล้วครบ5ครั้งในการต่อสู้นะครับโดนรับการโจมตีครบ5ครั้งหรือมากกว่าก็สามารถกด skill active ได้เช่นกันแต่ว่าจะยากกว่านั่นเองหลักๆก็คือเอาเงื่อนไขแรกแหละครับทำได้ง่ายมากและมันควรจะทำอย่างนั้นด้วยก็คือใช้ในทีมตัวละครตัวร้ายนะครับ ซึ่ง มันก็จะกลายเป็นร่างนี้เป็นร่าง Ultimate Heart นะครับจาก Super เป็น Ultimate นะฮะ แล้วก็ร่างต่อไปน่าจะเป็น Ultra Ultimate อะไรก็ว่าไปครับ <laughs> แต่มันมีแค่นี้แหละไม่ได้มีร่างมากกว่านี้แล้วใช่ไหม นะซึ่งร่างนี้นะครับบอกเลยว่าเก่งมากนะเพราะว่าร่างนี้เนี่ยถ้าไม้ตายจะเปลี่ยนนะครับถ้าไม้ตายเอฟเฟกจะเปลี่ยนกลายเป็นว่ามันเป็นการเพิ่ม damage 50% แล้วก็ defense 30% 1 turn นะครับพร้อมกับมีโอกาสในการ stun ศัตรูที่ high chance นะโอกาส stun มากขึ้น damage เพิ่มมากขึ้นแต่ defense เพิ่มเท่าเดิมนะครับผมดังนั้นเนี่ยร่างเนี่ยจะหนักแน่นไปทางสาย damage มากขึ้นแน่นอนแล้วก็ passive นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ passive จะเปลี่ยนจากตัว support เป็นตัวละคร damage แบบเห็นได้ชัดนะครับหลังแปลงร่าง passive หลังแปลงร่างจะมีตั้งต้นนะครับ cri บวก3 ATK Defense บวก 200% ตั้งต้นนะครับแล้วก็ความสามารถต่อไปก็คือเขาจะได้รับ ATK Defense เพิ่มเติมอีก 50% เมื่อตีไม้ตายนะครับตีเสร็จถึกขึ้นไปอีกเป็นการนับก้อนหลังแล้วก็ความสามารถต่อไปเนี่ยเป็นความสามารถที่ผมมองว่าเด็ดมากๆเลยนะครับก็คือความสามารถในการการันตีโจมตีเบิ้ลไม้ตายนะครับถ้าหากว่า ตัวละครทั้งหมดใน turn ของเราเป็นตัวละครประเภทตัวร้ายซึ่งตรงนี้มันทำได้ง่ายมากอยู่แล้ว อย่างที่รู้กัน Super heart เป็นตัวละครที่ว่าควรจัดเป็นทีมตัวร้ายล้วนนั่นเองดังนั้นเนี่ยพอแปลงเป็นร่างเนี้ย มันจะกลายว่ามันสามารถการันตีตีเบิ้ลไม้ตายได้เลยแบบไม่ต้องมารอลุ้นโอกาส high chance medium chance เนี่ยมันติดเบิ้ลแน่นอน 100% น่ะ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับผมนะนั่นแหละแล้วก็ความสามารถต่อไปก็คือ Ultimate Heart จะได้รับ ATK อีก 150% นะครับแล้วก็ปลดการ์ดศัตรูได้ด้วยเมื่อ All Ally ก็คือเพื่อนเราทั้งหมดใน turn เนี่ย นะเป็นตัวละครตัวร้ายที่ติดใน cat ของ Crossover นะครับผม ถ้าเป็นตัวละครตัวร้ายติดใน cat Crossover ด้วย Super Heart ก็จะแรงขึ้นไปอีกปลดการ์ดได้ด้วยนะครับสมมุติแบบคุณปลดการ์ดได้อะข้อดีของการปลดการ์ดก็คือเวลาคุณเจอศัตรูที่เราแพ้ทางธาตุเนี่ยมันจะพอมี damage ตีเข้าได้มากกว่าปกตินะครับเพราะเป็นการปลดการ์ดปลดการชนะทางธาตุแพ้ทางธาตุออกไปแต่ก็ยังมันก็ยังคงตีไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าดีกว่าการตีเข้าสีตรงๆปกติตรงนี้นะครับผมนั่นแหละ นะแล้วก็ความสามารถสุดท้ายของ Ultimate Heart ร่างนี้เนี่ยจะเป็นความสามารถในการโจมตีเข้าสี ถ้าหากว่าศัตรูของเราติดอยู่ใน cat Realm of God นะครับเจอศัตรูใน cat Realm of God เมื่อไหร่พวกผมฟ้าพวกโกคูบูอะไรอย่างเงี้ยนะพวกพระเจ้าเนี่ยตีเข้าสีได้เลยนะครับซึ่งคิดว่า เฉยๆนะครับเป็นความสามารถที่ดีแหละแต่ว่ามันต้องบังคับเจอไงดังนั้นผมก็คิดว่าแบบไม่ค่อยจะว้าวเท่าไหร่แต่ก็ดีเหมือนว่ามีติดตัวมาไว้ก่อนก็ดีอ่ะเผื่อจังหวะเจอทีมพระเจ้าอย่างเงี้ยเจอตัวละครพระเจ้าเนี่ยก็จะได้ตีเข้าสีได้เลยไม่ต้องมานั่งลุ้นติดคีอะไรไหมนะครับซึ่งถือว่าดีแล้วนะครับแต่ว่าหลักๆอ่ะความสามารถร่างเนี้ยโคตรดีนะ เพียงแค่ว่า status มันน้อยนั่นเองนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเขาทำให้ status ตัวนี้มันเยอะอ่ะมันจะโกงมากๆนะมันเลยเป็นที่มาของว่าทำไมตัวละครฮีโร่อ่ะมันไม่ได้มี status เยอะมาก ถ้าคิดว่า status มันเท่าตัวดกคังเฟสอ่ะมันจะโกงมากนะมันจะเก่งระดับ LR นะฮะเพราะว่า passive มันให้มาแบบ เอาเรื่องมากๆดังนั้นเนี่ย stat แค่นี้พอแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันโกงเกินไปนะครับถ้าใครอยากเก่งก็ไปปลดทางเพิ่มเอานะครับอันนี้ 55% จะน้อยมากเลยเห็นไหม ATK แค่10,000เองอะขนาดอัพกระดานแล้วนะ ATK 10,000น้อยมากนะครับแต่ว่าเล่นจริงก็ใช้ได้อยู่นะครับส่วนเรื่อง link skill เนี่ยผมก็อัพมาบ้างแต่ว่าอัพไม่ full นะไม่ได้อัพเป็นเวล10นะครับซึ่งผมขอ mark ไว้เลยว่า ลิงก์10ตัวนี้ควรอัพอย่างยิ่งนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยตัวของฮาร์ดเนี่ยมีลิงก์ Big Bad Boss ด้วยซึ่งมันสามารถ เล่นแบบว่า ยืมเพื่อนเล่นนะแบบเป็น2ตัวนะฮะ ตัวหนึ่งเป็นตัวเราเองตัวหนึ่งเป็นตัวเพื่อนแบบตัวหนึ่งแปลงร่างตัวหนึ่งเป็นร่างต้นอย่างเงี้ยจะได้ยืนแชร์ลิงก์ด้วยกันได้ คือหลักๆการเล่นมันคล้ายกับคูลเลอร์ EZA เลยคูลเลอร์แดง EZA เหมือนกันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยว่าอัพลิงก์10มาคุ้มมากๆตัวนี้นะครับเป็นตัวละครตัวนึงที่ว่าควรอัพลิงก์10เอาง่ายๆของดีนะประมาณนี้เลยทีมก็ถือว่า โอเคไหมก็โอเคอะแต่สุดท้ายแล้วก็คือเล่นได้แค่ทีมเดียวครับทีมฮีโร่ตัวร้ายนั่นแหละไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่บอกเลยว่าน่าสนใจมากเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับในด่าน red zone เลยนะจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวเอาละว่า super heart ไปอยู่ turn เดียวกัน2ตัวติดไม่เป็นไร นะ ก็ถือซะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นแบบพาโชว์ตัวละครตัวร้ายภาคฮีโร่ตัวอื่นๆด้วยแล้วกันนะเช่นแบบซูเปอร์ฟิลนี้ก็ได้เนี่ยซูเปอร์ฟิล EZA นะลิงก์1ทั้งนั้นนะครับลองดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเกรงว่าอาจจะทำคลิปไม่ครบทุกตัวก็ถือว่ามาดูระหว่างนี้ด้วยว่าตัวอื่นๆเป็นยังไงบ้างในคลิปของ super heart นะครับผม <laughs> ได้เหรอวะได้แหละ ทำไม่ทันอ่ะ มาซูเปอร์ฟิลหลบโชว์ป่ะ180,000เต็มหน้าเลยมึงหลบหน่อย หลบให้เห็นหน่อยนั่นแหละสวย ผมว่าผมไม่น่ารอดผมน่าตายแล้ว ซูเปอร์ฟิล5.5 ล้านนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้อัพลิงก์เลยอย่างที่เห็นลิงก์เวล1แล้วก็ 55% นะครับ ใช้ได้นะใช้ได้พูดถึงแล้วใช้ได้ผมคิดว่ามันเป็นตัวละครตัวร้ายที่แบบว่าเป็น damage หลักของทีมเหมือนกันนะสำหรับตัวของฟิลเมื่อกี้ นะครับถ้าได้ปลดทางจะเก่งมากสำหรับตัวเมื่อกี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ส่วนคูลเลอร์ทองเนี่ยไอ้คูลเลอร์เมทัลทองนี่ก็ คิดว่ามันก็พอโอเคนะมันพอแทงได้นะในร่างปัจจุบันตอนนี้นะครับแต่ด้วยความที่ว่ามันไม่ได้เป็นการแบบมันไม่ได้มีร่างต่อไปอ่ะ มันต้องรอปีหน้าไม่ก็ปีอื่นๆถึงจะได้เปลี่ยนร่างนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้เวอร์เก่งมากดังนั้นก็รอไปก่อนนะครับผม โอเค มา น่าจะได้อยู่นะไม่น่าจะเจ็บอะไรเท่าไหร่นะครับ เนี่ย turn นี้นะครับบอกเลยว่าของดีนะฮะ <laughs> ต่างคนต่าง sup turn นี้คือของดีมากเพราะว่ามี Super heart 2ตัวนะครับหมายความว่ามันก็ support ให้เพื่อนตัวละ 50% support 100% คูลเลอร์ support ทีมอีก 40% แม่ง sup อะไรนักหนาไม่รู้ครับทีมตอนนี้คือแม่ง ทั้ง3คนน่ะเป็นตัว sup หมดเลยและเป็นตัว sup ที่มีประโยชน์ด้วย damage ก็ได้นะครับการว่า turn นี้แม่งมีการผล sup ATK Defense 140% ทีมแม่ง sup เวอร์มากนะฮะทีมนี้ จัดหนักจัดเต็มมาลองดูว่า heart ของเรา damage เท่าไหร่3 ล้าน 3นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำงานลิงก์ Big Bad Boss นะบอกไว้ก่อนเลย ก็เลยจะแบบว่าไม่ได้ดูแรงมากนะครับผม ประมาณนั้นนะ ถือว่าโอเคนะ3 ล้าน 3 damage คือจะบอกว่าร่างต้นของ Super Heart อ่ะมันไม่ได้แบบว่าแรงมากเท่าไหร่ ถ้าอยากแรงให้แปลงร่างนะครับเพราะร่างแรกมันก็แค่เน้นด้านถึก ก็เดี๋ยวผมจะขอ ให้ตัวเพื่อนเนี่ยเป็นตัวร่างแปลงแล้วกันจะได้โชว์ damage เต็มที่นะครับ อันนี้ตัวเพื่อนดาวลุงนะครับอัพลิงก์10ด้วย damage 4 ล้าน 6นะครับผมประมาณนี้ โดนไม้ตายไม่เข้านะฮะ เพราะว่า Super Heart นี่หลังยิงไม้ตายตัวมันถึกมากมีการ์ดมาให้ด้วย มี defense บวกอีก 50% หลังจากการการ์ดนะครับตีไม้ตายเสร็จ ถึกขึ้นไปอีก คือนับว่า Super Heart อ่ะเป็นตัวละคร key หลักของทีมจริงๆเพราะว่าด้านการแท้งมันก็เป็นได้ด้านการ sup มันก็ทำได้ยอดเยี่ยมด้าน damage ถามทำไมอ่ะร่างแปลงอะไร damage ของมันนะเวอร์มากเป็น damage ของทีมเลยอะดังนั้นน่ะ Super Heart แม่งมันคือตัวละครตัวร้ายจากภาคฮีโร่ด้วยว่าเป็นทุกอย่างให้ทีมเลยนะครับเป็นทุกอย่างจริงๆนะครับ ดีมากนะแต่ว่ากูไม่ไหวแล้วต้องใช้ item กันไปก่อน เดี๋ยวตายห่า จะตายแล้ว โอเคแวะดู turn นี้ก่อน turn นี้ field เราน่าจะเดือดนะ field ของเราน่าจะ damage แรงมาก turn นี้6 ล้าน 4นะครับ เนื่องจากว่ามีการ sup จากโทวะให้ sup 60% ใช่ไหม ฟาดไปเลย6 ล้าน 4แรงมาก Damage ก็2.9 ล้านเนี่ยถือว่าเบานะมันไม่ได้ดูรุนแรงมากเท่าไหร่ มันดูไม่สะใจเท่าไหร่อย่างที่เห็นเบาๆ เน้นแบบเน้นตัดตอดไว้ก่อนนะฮะ ท่านผู้ชมรู้เลยไหมผมว่าเราอาจจะเล่นอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ผมจะขอแปลงร่างตัวของ Super Heart เป็น Ultimate Heart เลยแล้วกันแล้วก็ค่อยเดี๋ยวค่อยให้ตัวผมเนี่ย turn หน้าไปเล่นช่อง3จะได้วนกลับมาใหม่ เพราะว่าจังหวะการต่อสู้มันไม่น่าจะรอดอ่ะต้องให้ Super Heart tank ก่อนอ่ะมาก็ขอทำการ active แปลงร่างเลยนะฮะ ผมนับว่า Active Skill นี่ทำแอนิเมชันออกมาได้ไม่เร็วนะ ปกติตัวฮีโร่มันจะไม่ได้แบบเด่นแอนิเมชันสวยงามมากแต่ผมว่า Active ของ Heart ใช้ได้เลย มันเหมือนระดับตัวคังเฟสเลยนะดูดิ มีการซูมมีการแบบ fade out อะไรอย่างเงี้ยมันเท่ดีดังนั้นเนี่ยถือว่าใช้ได้สำหรับแอนิเมชันในการแปลงร่างนะครับ แล้วก็ด้วยคำที่ว่ามีเสียงพากย์เป็นดีโอเนี่ย มันเลยยิ่งเหมือนดีโอเข้าไปใหญ่ตรงที่ว่าตัวเขาเองเป็นสีเหลืองนะครับเพราะดีโอแม่งก็ใส่ชุดสีเหลืองด้วย Stand ก็สีเหลือง การที่ว่าฮาร์ดแม่งมีตัวละครแบบทองทองสีเหลืองๆนี่แม่งยิ่งเหมือนดีโอเข้าไปใหญ่อะบอกเลย นะโอเค มาลองดูครับว่าเป็นยังไง อันนี้เหมือนว่า ไม่น่ามีลิงก์ Big Bad Boss มั้งตัวละครที่อื่นไม่น่ามีนะ ก็มาลองดูนะครับ สำหรับ Ultimate Heart ของเราว่า damage จะเท่าไหร่ ไป5.5 ล้านหรอ ไม่มี Big Bad Boss ไม่ใช่เหรอวะมีปะเนี่ยไม่น่ามีมั้ง5.5 ล้านนี่การันตีเบิ้ลได้ครับเป็น6ล้านนะครับเพราะว่าเป็นการ buff จากเอฟเฟกต์ไม่ตายอีก 50% แล้วยังมีจากกระดานด้วยนะ จะติดไหมไม่รู้แต่มีจากกระดานเพิ่มไม่ติดนะครับผม Ultimate Heart มันสามารถตีไม่ตายได้3ครั้งอะไรเอาง่ายๆ ตี3ครั้งแล้วคือมันตีหลัก5ล้านในขนาดที่ว่าเราไม่ได้มีลิงก์ แบบเป็นร่างต้นเนี่ยนะ เฮ้ย เอาเรื่องนะทำเป็นเล่นนะ <laughs> มันใช้ได้นะ ทีมตัวร้ายก็เก่งนะผมบอกเลยนะ ไม่ได้อ่อนกว่าตัวดีนะฮะ ดังนั้นมันอยู่แล้วที่ว่าแบบอ้าวชิบหายแล้วกูตีไม่ตายผมลืมไปว่าด่านมันกัน damage แบบคีบาร์นี่ว่าอ้าวเฮียแล้วเฮียแล้วโทว่าฆ่าตายไหมเนี่ยคูเลอร์ตีตายขอบคุณมากแม่งติดเบิ้ลธรรมดาติดขี้ด้วยโอ้โหขอบคุณมากจริงคูเลอร์ มึงแม่งเก่งว่ะ คือถ้าเกิดคูเลอร์ฆ่าไม่ตายโทวะก็ไม่น่าจะฆ่าตายป่ะโทวะฆ่าไม่ตายเมื่อไหร่เดี๋ยวกูตายเองจบเลยนะเนี่ย โอ้รอดตายนะครับโอเคมา คูเลอร์ทองมีลิงก์ Big Bad Boss ไหมไม่มีว่ะ ไม่มีลิงก์ Big Boss turn เมื่อกี้ที่เราเห็นไม่มีลิงก์ Big Bad Boss หรอ <laughs> ถามจริงดิ เอาเรื่องนะฮะ damage 5.5 ล้านไม่มี Big Bad Boss ไม่มี support ด้วยอ่ะ ไม่มี sup ด้วยนะ นี่ไงเนี่ย Ultimate Heart เราก็5.5 ล้านนะ5.5 ล้านการันตีเบิ้ลนะ มันก็เอาเรื่องนะ ปลดการ์ดได้ไงเนี่ยเวลาเจอบอสสีฟ้าก็ตีเข้าเหมือนกันเมื่อกี้ตีเข้าไป1.8 ล้าน ถ้าเป็นปกติให้มันแพ้ทางธาตุอ่ะมันจะตีเข้าไม่ถึงล้านด้วยซ้ำมั้ง อันนี้มันตีเข้าเป็น1.8 ล้าน1.9 ล้านเลยนะถือว่าเป็นผลจากที่ว่ามันปลดการ์ดได้แหละก็ถือว่าดีนะครับนี่แหละนี่คือความสามารถของการปลดการ์ดนะครับ คูลเลอร์3.9 ล้านฟาดเข้าไปซูเปอร์โนวา อีกรอบเป็น4.1 ล้านนะครับ คูลเลอร์นี่คือยังคงเป็นคูลเลอร์เหมือนเดิมที่ว่ามันตีเบิ้ลไม้ตายเก่งนะ ไม่ว่าจะเป็นร่าง Final Form ปกติหรือว่า Final Form แบบร่างทองก็ตามก็ยังนี้ไปด้านทางสายตีเบิ้ลไม้ตายเก่ง นะครับ แถมมัน support เพื่อนได้ด้วยอะคูลเลอร์ถือว่าดีเลย โอเคกูว่า กูอาจจะตายได้ท่านผู้ชม ตายไหมโดนไหมตายไหม โดนด้วยไงกูว่าแล้ว แต่ไม่น่าตายมั้งไม่น่าถึงหลัก 470,000หรอก140,000เบาสวยรอด <laughs> มา เวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วนะครับนี่ไงยืนลิงก์กับร่างตัวเอง full link นะครับทำไมถึง full link ก็นี่คือกูเองไงร่างตัวเองยืนด้วยกันเองทำไมตัวเราจะไม่รู้ตัวเองว่าเป็นยังไงอะนะ ถามว่า ใครรู้ตัวเองดีที่สุดก็คือตัวเราเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าการที่ DO ยืนลิงก์กับ DO ร่างต้นแม่งโคตรเจ๋งนะครับผมลิงก์ Big Bad Boss ทำงาน defense ตั้งต้นนี่ defense ตั้งต้น 320,000นะครับของตัวเพื่อนแบบว่าเวอร์ชันแปลงร่างนะฮะเอาเรื่องมากหลัก 300,000อะ คือตีไม้ตาย ตีไม้ตายเสร็จได้ defense อีก 50% จาก passive อีกด้วยและคือมันจะได้เบิ้ลอีกเพิ่มด้วยไงเป็นเบิ้ลไม้ตายเพิ่มขึ้นด้วยดังนั้น defense หลังยิงมันจะมีแบบหลัก 400,000 up เลยอะ 400,000 500,000เลยนะครับ สุดยอด บอกเลยว่าสุดยอดนะครับ damage 8.3 ล้าน การันตีเบิ้ล ถามจริง8.3 ล้านการันตีเบิ้ลเบิ้ลเป็น8.9 ล้าน เฮียแรงขึ้นมาเยอะจัดอะ โอ้ เฮ้ย ติดคีเนี่ยพอเวลามันติดคีเนี่ยมันจะสะใจมากเห็นไหม คุณคิดดูดิ ตีดอกแรก8 ล้านการันตีเบิ้ลน่ะไม่ต้องมานั่งลุ้นจะติดเบิ้ลไหมตายไหม การันตีเบิ้ลแน่ๆถ้าศัตรูไม่ตายก่อน แล้วถ้าคุณโชคดีมีจักรดานเพิ่มนี่คือยิ่งสะใจเลยอะ <laughs> บอกเลยว่า DO นี่คือถ้ายืนลิงก์ด้วยกันได้นะครับมันจะดูเวอร์มากๆเลย มันจะสะใจมากๆนะครับเวลามันยืนลิงก์ทั้งล่างต้นล่างแปลงยืนคู่กันเนี่ย โหดเวอร์อะจริง แต่คือล่างต้นจะดูเป็นตัวถ่วงเหมือนกันนะเพราะว่าล่างต้นมันจะเสียเรื่องการกาดไง เพราะล่างต้นมันไม่ได้มีกาดถาวรมันกาดแค่5 turn นะครับดังนั้นเนี่ยก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ มันจะไม่ได้แบบว่า หลายข้อที่ติอ่ะมันมีข้อเสียเหมือนกันแต่ว่ามันก็เก่งจริงแหละด้าน damage ด้านอะไรอย่างเงี้ยหลังแปลงมันเก่งมาก แต่ก็อย่าลืมว่าตัวเพื่อนดาวลุงลิง10นะครับผม มาเลยเก่งได้ขนาดนั้นถ้าเป็นตัว 55% อะไรเงี้ยก็จะอาจแบบว่าไม่ได้ดูเวอร์ขนาดนี้หรอกมันจะไม่เวอร์ขนาดนี้เลยนะครับมันจะตีมาหลัก6ล้าน7ล้านมั้งประมาณนั้นถ้าเป็น 55% นั่นแหละ นะแต่ก็ถือว่าดีใช้ได้ครับผมบอกเลยว่าของจริงเลยตัวนี้ ของจริง เป็นทั้งตัวหลักในทีมแล้วก็แบบทำอะไรหลายอย่างได้ดีมาก อ่านว่าเทอร์นี้เรามาลอง ทำไมอ่ะมึงไม่ซิลไม่ตายตัวอื่นวะไม่ซิลไม่ตายดีโอกูทำไมเนี่ย อุตส่าห์มี support ในทีมแล้วอ่ะ อุตส่าห์ได้ sup จากโทวะแล้วเนี่ยโหเสียดายเลยอ่ะ มันซิลไม่ตายดีโอร่าง ultimate ผมอ่ะ <laughs> ท่านผู้ชมจบเลย อดเลยฮะอดโชว์ความเก่งเลยอ่ะโอ้ตายตายตาย แต่ defense นี่หลัก 360,000 ตั้งต้นนะครับผมว่าไงหลังยิง 500,000 แน่ๆหลังยิงเนี่ย 500,000 แน่นอน ถ้ามันไม่โดนซิลอ่ะหลังยิง 500,000 แต่มันโดนซิลไง ไอ้นี่ก็รู้จักซิลถูกตัวเลยนะเหมือนกลัวเนี่ยอุตส่าห์ติดเบิ้ล2ครั้งจากกระดานด้วยเนี่ย โอ้โห ถ้าไม่โดนซิล turn นี้จะเป็น turn ที่ทรงพลังมากๆนะผมกล้าพูดเลยว่ามันจะตีมาหลักแบบดอกแรก8ล้าน9อะไรอย่างเงี้ยนะแบบ8ล้าน9รอบ2 9ล้านกว่ารอบ3ดีเป็นหลัก10ล้านอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเวอร์มากๆนะครับโอเคกูตายแล้วก็ถือว่าจบคลิปเลยแล้วกันพอดีเป๊ะนะครับตามนั้นนะฮะถือว่า เป็นตัวละครที่ดีจริงๆนะเป็นตัวละครตัวร้ายจากภาคฮีโร่ที่ว่าเป็นทุกอย่างให้ทีมนะครับแล้วทีมมันก็ไม่ได้แบบว่าแย่ทุกตัวนะ คือมันจะ มีบางทีมที่ว่าตัวละครตัวหนึ่งอ่ะเป็นทุกอย่างให้ทีมแต่ลูกทีมแย่มากแต่กับทีมเนี้ยไม่ใช่นะครับ ดีโอเนี่ยเป็นทุกอย่างให้ทีมก็จริงนะครับแต่ลูกทีมก็ไม่ได้แย่นะครับลูกทีมก็มีประโยชน์เหมือนกันเช่นคูลเลอร์ทองเนี่ยเก่ง sup ทีมได้ damage ได้นะครับ ตัวของหลายๆตัวที่เป็นลูกทีมมันเก่งอ่ะงั้นผมนับเลยว่าทีมฮีโร่ตัวร้ายเนี่ย ไม่เลวนะสำหรับปีนี้นะครับสามารถลงเล่นพวกด่านยากๆได้เหมือนกันแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าสบายมากอ่ะมันก็ต้องมีลำบากกันหน่อยแต่ก็เล่นได้นะครับถือว่าเก่งเลย นั่นแหละก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครของ Super heart ของเราหรือว่า DO เนี่ยมาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับก็ถือว่าจัดเต็มนะตัวนี้ใช้ได้เลยชอบมากๆใช้ได้ไม่ได้ปวดเส้นทางแต่นั่นแหละครับมันจำเป็นต้องเก็บเพชรไว้เพื่อเปิดกาชาในอนาคตนั่นแหละเนาะ ก็ตามนี้นะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บาย